กักบ่บ้าเสียงมันร้งนั่งผีบ้าบ่หมัดเจ้าเป็นคนดีมันเป็นผีบ้าเออบ้ากระยามันเดี๋ยวนั่งเดียวแล้วเดี๋ยวบากระยาเอาไปปวดสิไอตี้ไอตี้มันเป็นบ้ามันกับไปปวมันที่นั่งก็มันเป็นบ้านะเอาไปปวู่เอาไปปัว ปลาไม่างนนัปลาข้อเอาเดือดมนน่จงกระตูงเอนเนาะปลาข้ออีกต้นนงเาำเดือดเฟมานน่งไปปลาข้ออีกทีเจ้าเคียดเพื่อนบมบร่กู่กูขี่แาที่อีหนปลาตเยอะไรอาปลาปาปาคนโทนบ่นะปลาคนไปเบิ่งเลยไปเบิ่งยุสิตีดูไปโอ้ยุสิย่นคนม่น่ พวกพวกพวก็จะบริหาริ้วว่างบก็จะก็จะกระหายมันอยู่บริหารบ่ฮะกมื่อมื้อื่จะมือนอนนอรนอนนอนนอนิ้วเนาะเป็นยังพยายาพยาิ้วกลุ่มคอยไปไปมาเรื่อป้าจะไปจะกระมาส่งคนในเร้่องป้าเอื่อยใคส่งเนาะมีนักป่าจะกระชิอขมเอาให้คอยบอสก็พยายาที่ว่าขมเอาบริกินถึง เหกาอไรลูกมาเดหายสินมันนูจากนยไงมันหายมาในอีติวหลูกนะไอ่ผมจะส่งร่ำร่ำร่ำได้ไหมให้เจอห้างให้เจอมีเด้อบ่ล่ำร่ำอันนีเอาอันนี้อนนพีลุงร่ำคือร่ำเหืองบ่ลูก